อามระวังนะของขวัญน่ะอย่าให้ดมฉี่เชื้อโรค อามเอานาฬิกากลับมาจากโยนโบเปล่าอ่ะ เฮ้ย ไปแก๊ง
เฮ้ยทำไมฉี่ไหลตามทางหมดเต็มเลยเฟิร์น
น้ำค่อยถูไม่มีน้ำยา
เป็นหยดๆเต็มเลย
ใช่ เปิดพัดลมดิร้อน
ดู
เดี๋ยวค่อยถู ไอ้นี่ไม่ได้เดินหาอะไรหรอกเชื่อไหม มาลูกมา ดูเดินดิมาของขวัญตอนเล็กๆเลย ขวัญไม่เล่นน้องเลยล่ะ โอ้ยหน้าหมีอุ้ย รักน้องดีกว่า
นี่
บอกแล้วมันไม่สน ของขวัญของขวัญของขวัญนู่นนู่น แย่งแล้วนั่น ทำไมมันไม่ค่อยเดินอ่ะมันยังเดินไม่แข็งเหรอเธอ
ก็ให้มันกินไป
มันยังไม่ได้อ่ะ
ได้แล้ว
โอ้ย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  ต่างไซส์ต่างไซส์ค่อยๆกิน
ของขวัญอ่ะ
อะไรอ่ะ เทียบไซส์กันสิลูก ขายาวจังเลย ปล่อยดิปล่อยดิดูดิทำไง เฮ้ยอย่าจับเออ เก่งเก่งมานี่มา เสียงใครอ่ะ กินเลยกินเลย เสียงก็ใหญ่ มาแล้ว
นี่ยักษ์เขียวไหม อันนี้ไอ้เกต อันนี้
เออนี่เหมือนยักษ์เขียว เฮ้ย ไม่ได้ไม่ใช่ของตัวเองอันนี้ อิ่มแล้วกินน้อยจัง ไปไหนมาสเปน
ฉี่
มานี่มา ไม่เกเรดิมานี่ดิ ไปไหนละ ไปไหนมา น้องกินน้อยของขวัญ อันนี้หุ่นตัดมือสวย อร่อยไหมเอาให้หมด กินน้อยจังเลย มันกินได้หรือยังวะอาม
แล้ว
ว่าหมดแล้วเซ็งเลย ว่าชิมหน่อยดิ ทำเป็นเลียมันหมดแล้ว เนี่ยปุ้มปุ้ย เป็นมานี่มา มาเลี้ยงน้องมาสเปนครับ
ของขวัญ ของขวัญมา ช่วยขอช่วยขอ
ไปไหนมา
ไปนู่นแล้ว
เดินหลอก ทำไมกินไม่หมดทำไมลูก เม็ดก็ยังดี เร็วๆพี่แย่งแล้ว มานี่มาสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อน เฮ้ยสวัสดีค่ะก่อน ไอ้เหี้ยเปอร์ มันยังแข็งอยู่
ยูโรจะเป็นเอประวัติได้เอาสองตัว
คนยังไม่เป็นเอดเลย
ใคร
เฮ้ย เหมือนเคี้ยวเลยวะกินให้หมดกินให้หมดกินให้หมด ไม่เอางั้นรักตัวใหม่ละงั้นรักตัวใหม่ละ ไปจัดการพี่เป็นดิ มันกินไม่ได้มันอ้าว เป็นมานี่มา เป็นของขวัญไปจัดการโอ๊ย เอาเรื่องจะตายเนี่ย ไม่ต้อง